หลังจากที่บ่ได้ออกมานาสองสามมื้อพี่น้องจ๋า ข้าวพอเกี่ยวแล้ว บ่แม่นนานิตยาดอกค่ะ นาผู้อื่น นิตยามาถ่ายเอาบรรยากาศให้เบิ่ง โหย แป๊บเดียวเอง เบิ่งข้าวพี่น้องจ๋า กข 15 ค่ะ มะลิดอ สวยงามมากๆ เลย ทุ่งรวงทอง นี่แหละค่ะ ความสุขของชาวนาก็คือการได้เห็นฮวงข้าวสวยๆ แบบนี้เนาะ ปีใดน้ำดีก็สิประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้องคะ สุดยอดอีหลี บรรยากาศบ้านท่ง โอ้โห นาข้างๆ กันนั่นก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ว่าท่งนี่สิได้เกี่ยวก่อนหมู่นี่พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่นาของนิตยานะคะ นิตยาถ่ายอันนาเพิ่นมาให้เบิ่ง มาบ่งบอกว่า โอ้ ข้าว อีกจักหน่อยสิได้เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า